อ่า สวัสดีค่
สวัสดีค
สวัสดีค
ะ
่ะ
รับ
มาแล้วนะคะน้องตี๋ผีบอกค่ะ
ตี๋ผีบอก น้องตี เอาเป็นจังไดคือได้มา ยามบ่ายเนาะมื้อนี้ฮะ
มาย้ำตัวเลขครับ
โอ้มาย้ำตัวเลขฝันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อ๋อ
ครับ
โอ้ยฝันว่าจังไดบัดเว้าสู่ฟังหน่อยว่าจั่งใด
ฝันว่าไปจับกบ
ฝันว่าไป
อืม
งวดนี้ฝันว่าไปจับกบ
จับกบ
ค่ะ
โอ้
งวดที่แล้วฝันว่าไปหาเห็ด
บ่โอ้ยได้ยินบ่น้อคืออยู่ไกลแท้เนาะเสียงนี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
เออเอา เอา
โอเคค่ะ
เออเที่ยวที่แล้วฝันว่าจั่งใดก็เอาไหม
ฝันแรกนะคะ ฝัน
เออ
ฝันแรก
ที่หนึ่ง
ฝันแรก
ฝันว่าไปเก็บเห็ด ฝันแรกฝันว่าย่างเข้าป่าไปพ้อเห็ด
ไปพ้อเห็ด
ค่ะ
ไข่เต็มพูรูอยู่ แล้วบัดนี้เห็ดแบงก์ยี่สิบก็ปกเต็มเห็ดระโงก
โอ้ อ๋อ
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้
ถมอยู่คือเป็นคือใบไม้ถมเห็ดจั่งซี้บ่
ครับ คือจั่งใบไม้ถมเห็ดเป็นไข่เป็นไข่อยู่
โอ้ ย อืมบัดนี้ฝันจั่งซั้นแล้วเที่ยวที่แล้วว่าจั่งใดก็
ตัวที่แล้วก็ว่าห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์
ครับ
คือได้ตีว่าเป็นห้าสองศูนย์
เห็ดก็เป็นห้าเดะ
อ๋อ
อ๋อ ค่ะ
แบงก์ยี่สิบก็สองศูนย์เดะ
โอ้มีแต่แบงค์ยี่สิบอั่นคุมเห็ดอยู่น่ะอ๋อโอ้ฝันแรกนี่คือเป็นห้าสองศูนย์เนาะ
ครับ ครับ
บัดนี้หลังจากนั้นแล้วมาฝันต่อสมฝันเมื่อเหิง
มาฝันต่อ มาฝันต่อแล้วบัดนี้รถก็ไปเหยียบเต่า
เอ้าคือหลายอย่างแท้เนาะบัดนี้ตี๋เอ้ยตี๋
มื้อรุนมารถก็ไปเหยียบเต่า
บ่
เรื่องจริงนี่คือไปเหยียบเต่าจริง ๆ ใช่ไหมคะ?
ไปเหยียบเต่าจริงๆ
อ๋อ แล้วตายไหมจ๊ะ?
ตาย เพราะว่ามันตายมาก่อนหน้านั้นแล้ว
อ๋อ มันตายอยู่แล้ว แล้วเราไปเหยียบ
ครับ
อัน อันนี้เป็นเหตุการณ์จริงไม่ใช่ฝันเนาะ
ไม่ใช่ฝัน
อืม
อ้าว
ค่ะ แล้วก็ แล้ววันนี้ล่ะคะ
ฝันอืม
ฝันที่ สอง ของน้องตี๋ที่บอกพี่ว่าวันนี้จะมีฝันมาเล่าให้ฟังเนี่ย คือฝันอะไรคะ ไหนลองเล่าให้ฟังซิ
อ่า ฝันว่าได้ไปจับกบ
อืม ไปจับกบ จ้ะ
ครับ
ค่ะ พูดต่อได้เลยค่ะ
ได้กบมาสามตัว
ได้กบมา สาม ตัวเนาะ
ตัวหนึ่งเป็นกบเผือก อีกสองตัวเป็นกบธรรมดา
อืม
สรุปว่าได้กบสามตัว
ค่ะ จ้ะ
จากนิ้วห้านิ้ว
จากนิ้ว ห้า นิ้ว จับทีเดียวพร้อมกัน สาม ตัวเหรอคะ?
ครับ
โอ้
ไปไต่กบซั่นบ่คือได้จับ
จับไปพ้อ
โอ้ไปเห็นกบ
เป็น
อืม
ชมอยู่
อ๋อ
จับแล้วจับอีก
อืม
อืมจับกบน่ะ
อืม
ครับ
ก็เลย ก็คือ คือที่น้องตี๋ฝันคือไปเจอกบใช่ไหมคะ แล้วก็ไปจับกบ กบ หนึ่ง ตัว ตัวแรกเนี่ยจะเป็นกบเผือกนะคะ ส่วนกบอีก สอง ตัวเป็นกบธรรมดาค่ะ ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ แล้วน้อง น้องตี๋คิดว่าจะเป็นเลขอะไรอะคะตัวนี้
ห้าสาม ครับ
อ๋อ เป็น ห้าสาม เหรอคะ
แน่ฝันจบแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ครับ
<laughs>
อ๋อฝันแค่เนี้ย
ฝันสั้นมาก
ครับ
ห้าสาม
เป็นห้าสามเนาะ
ครับ
ตัวนี้คือมั่นใจเป็นข้างล่างหรือข้างบนคะเนี่ยฝันฝันฝันที่สอง
เป็นข้างล่างครับเป็นข้างล่างครับ เพราะว่าวันหลังมาก็ขี่รถไปเหยียบเต่า
อ๋อ อ๋อ ก็เลยเราตีเจตนาว่าเราเหยียบเต่าแล้วเลขก็เลยลงข้างล่างอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ เลขเลยลงข้างล่าง แล้วป้ายทะเบียนก็ มี มีห้าสามด้วย
อ๋อป้ายทะเบียนคันที่เหยียบเต่า
ป้ายทะเบียนรถผมนะครับ
อ๋อค่ะคันที่ขับไปเหยียบเต่าอะเนาะ
ครับ นั่นไง
อ๋อ <chuckles>
ครับ
อืม
ก่อนสิฝัน อั่น ได้ไปจับกบเนี่ย ได้ไปจับลอตเตอรี่อิหยังไว้แล้วไป
ครับ ได้ไปจับแล้วครับ
โตใดแล้วน้องตี๋
ห้าสองศูนย์นี่แหล้ว
บ่โอ้
ครับ
ก็เลยฝันว่าได้จับกบสามตัวบัดนี้
มันก็ฝันไปแหล้ว
บ่
อ๋อค่ะ
ก็ว่า บู๊ยบ่
ก็บ่รู้ก็บ่
สิถูกลอตเตอรี่สามตัวพู้นบ่ ค่อยได้ฝันว่าจับกบ
ก็บ่รู้คือกัน
อืม
บ่
อ๋อก็คือหลังจากที่หยิบลอตเตอรี่แล้วพอตอนกลางคืนมาก็ขับรถไปเหยียบเต่าใช่ไหมคะเอ้ยตอนเย็นคือหลังจากซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ไปเหยียบเต่าใช่ปะแล้วก็ <chuckles> ตอนคืนก็ฝันว่าได้จับกบถูกไหมคะ
อืม
หลังจากซื้อลอตเตอรี่แล้วก็
อือฮึ
ก็ฝัน
อ๋อก็ฝันโอเคค่ะ
อืม
ก็ฝัน ก็ฝันแบบนี้
อืมก็ฝันแบบนี้เนาะฝันสั้นมากๆเลย
ครับ ฝันสั้นมากเลย
<chuckles>
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วฝันว่าจับกบ สามตัว
คือเอาเลข เอาเลขสามศูนย์กับห้าสามไปเสี่ยงด้วย
อื
บ่
ถึงได้ฝัน
โอ
มอ๋อ
้
เพราะว่าเห็นคลิปพ่อเลี้ยงบอกว่าขาดเป็นสามท่อนอะไรแบบ
<chuckles> อ๋อ
เอออ๋อ
นี้นะ
สืบ
ครับ
นี่คือที่มาของฝัน
เนื่อง อืมค่ะ
เออครับ
สืบเนื่องจากที่เอาเลขฝันของตาไปเสี่ยงเนาะ
ก็เลย ครับ เอาเลขของพ่อเลี้ยงไปเสี่ยง
อืมก็เลยฝันว่าจับกบ
ก็คิดว่ามันเป็นล่าง
อ๋อ
อืมก็เลยมั่นใจตัวนี้มาก
ครับ ครับ
สามห้า
ๆสามห้าห้าสามน้องบอกห้าสามนะคะ
โอ้ห้าสาม
ครับ
อืมเลขมีที่มา
งามอยู่เดะ
ครับ
ใช่แล้วห้าสามนี้น้องตีซื้อไว้หรือยังคะ
ซื้อไว้แล้วครับ แต่เป็น
<laughs> โอเคโอเคเข้าใจ
<laughs>
ซื้อแล้วหยิบลอตเตอรี่ไว้แล้ว
<laughs> ซื้อแล้ว หยิบลอตเตอรี่ไปแล้ว
ครับ
อืม
คิดว่าเลขเราเข้าไหมคะที่เราที่เราที่เราฝันแล้วเราหยิบมา
มั่นใจบ่
มั่นใจไหมลอตเตอรี่
ไม่ใช่ว่าใกล้เคียงครับ
โอ้ไม่ใช่ว่าใกล้เคียง
ห้าสาม
ครับ
ค่ะแล้วใน
อันเต่าตายเดะบัดนี้
เต่าตาเป็นเหตุการณ์จริงอะค่ะ
บ่ แต่ว่าอันเต่า เต่าตายนี่คือ
เจ้าตายบ่เป็นศูนย์อีกบ่ <laughs> เออ
ศูนย์บ่
อีบ่เข้าเลขพ่อเลี้ยงอีกบ่ สามห้าศูนย์น่ะ
นี่บ่
อื
เออ
ม
ตายไหม
ค่ะ
อืม เต่าก็สามเนาะ
อืม คันตายก็สิบ่นั่นบ่ คันตายก็สิบ่เป็นศูนย์บ่
อืมศูนย์เนาะ
อืม
อันนี้คือเหตุการณ์จริงนะคะ
เออ
ไม่ใช่ฝัน
อืม คันตายก็บ่เป็นศูนย์บ่ บ่บอกว่าศูนย์อีกแล้วบ่
บ่ บ่
หรือสิเป็นศูนย์
ศูนย์ห้าสามบ่
อือ ศูนย์ห้าสาม
บู๊ย
อื ม
คือจั่งพ่อเลี้ยงอะ
บ่
ครับ
เพราะว่าก่อนสิฝันก็ได้เอาเลขพ่อเลี้ยงไปเสี่ยงติ
แม่นครับ
อืม
เนาะ งั้นก็
มั่นใจส่ำใด ห้าสาม
ก็มั่นใจว่ามันเป็นลางอะ
บ่
อืม
ครับ
จักเปอร์เซ็นต์เป็นลาง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ <chuckles>
<laughs> มั่นใจ
ห้าสิบห้าสิบค่ะ
ห้าสิบห้าสิบ นะคะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เนาะบ่มีผู้ใดว่ารู้เลขมันสิออกตัวใดเนาะตี๋เนาะ
อืม เราก็ไม่กล้าฟันธงใช่ไหมคะ
อืมอืม
ไม่กล้า ไม่กล้า
ฝันมันก็คือฝันเนาะ
มันไม่มีรากด้วยตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
อืม
แต่เราก็อยากจะนำเสนอแนวทางเนาะ
แนว แนวทางครับ
อืม
อืม
บอกต่อเนาะ
บอกต่อครับ
เผื่อใครแบบว่าบุญสัมพันธ์กันก็จะถูกร่วมกันเนาะ
ครับ
อืม
ใช่ เพราะแต่ละคนก็ฝันหลากหลายนะคะ แต่ละคนนี้ฝันไม่เหมือนกัน
ครับ
น้องหนึ่ง น้องตีเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่เป็นคนที่ฝันแม่นมากนะคะ
ครับ
อะค่ะ เดี๋ยวพี่จะฝากถือตัวเลขนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น อ่า เลขในส่วนที่น้องตีฝันนะคะ อ่า เลขแรกค่ะ ฝันที่หนึ่งค่ะ ฝันว่าไป อ่า ไปเจอเห็ด เห็ดอะไรนะคะ
เห็ดระโงก
เห็ดระโงก
เห็ดละโงกอะค่ะ
เห็ดไข่ไก่นั่นแหละ
เห็ดไข่นะคะ เห็ดละโงก เห็ดไข่ แล้วก็มีแบงค์ยี่สิบนะคะ ปกคลุมอยู่บนเห็ดทั้งหมดเลยเนาะ
ครับ
น้องตีเขาก็ตีฝันแรกนะคะ เป็นห้าสองศูนย์นะคะ เป็นชุดบนนะคะ เป็นห้าสองศูนย์ แล้วก็เลขสองตัวเป็นสองศูนย์ แล้วก็ศูนย์เก้านะคะ ที่มั่นใจเลย เน้นๆเลยก็คือห้าสองศูนย์ค่ะ แล้วส่วนฝันที่สองนะคะ ก็ฝันว่า อ่า ใช้มือจับกบค่ะ กบสามตัวเนาะ กบตัวแรกเป็นกบเผือก แล้วก็กบอีกสองตัวเป็นกบธรรมดา น้องเขาตีใส่ห้าสามค่ะเพราะว่าใช้มือจับ
ก็คือเอ่อ คือก่อนที่เขาจะฝันตัวเนี้ย เขาได้เอา อ่า เลขตัวเลขของภูมิกกโพไปเสี่ยง เนาะ
ครับ
เออ เอาไปเสี่ยงทายว่ามันเป็นยังไง เขาก็เลยมาฝันว่า
ครับ
นั่นแหละ
ค่ะ
ฝันว่าอะไรนะเซียนแนน
อ่าฝัน
โอ้ยไอ้น้องแนนพารวยไม่ใช่เซียนแนน
<chuckles> ฝันว่า อ่า เอามือไปจับกบได้สามตัวค่ะ ในมือ
อืม
ในมือห้านิ้วนะเขาบอกอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ครับ
เขาก็เลยตีเป็นห้าสามค่ะ
จับได้ทีละตัวเหรอกบหรือที
จับได้ทีละตัว
ทีละตัว
เพราะว่าตัวแรกจะเป็นกบเผือกเนาะ
แต่ได้สามตัว
ครับ
ตัวที่สอง ตัวที่สามก็จะเป็นกบธรรมดาค่ะ เขาก็เลยตีใส่ห้าสามค่ะ
อืม
ตีกันง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้ตี น้องตีเขาฝันนี่เขา
ค่ะ ค่ะ
แปลความฝันแม่นมาก
ใช่ น้องตีแปลความฝันเก่งมากแปลตัวเลข
เขา เออเขาแปลไม่เหมือนคนอื่นเขา
ฟันโชะ
เอฟ ซียังบอก
<chuckles>
โอ้ย ฝันอย่างนี้นะ น้องตีมาหรือยั
<chuckles>
ง ให้เขาแปลให้หน่อย
ค่ะ
ครับ
โอ้ย บ่ทันมาเด้อ ก่อนโทรแล้วโทรอีก สิให้ตีมาแปลความฝันให้ว่าซั่น
ค่ะ
ครับ
เออแต่ว่า
วันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องแล้วค่ะ
ค่ะ
น้องตี๋
แต่เขางวดนี้เขาไม่ได้บอก แต่งวดที่แล้วนี่เขาบอกเขาฝัน เขาก็เลย เออ แล้วมีคนนึงฝันว่าอย่างงี้ นี่เอาอันไอ้นี่ เอาเลขปู่เฮานี่ไปเสี่ยง แล้วก็ซื้อแล้ว ไปหาหาไปหาสามหาศูนย์หาบ่ได้วันนี้ก็ได้ไปได้หาศูนย์สามบัดมานอนแล้วฝันเห็นพญานาคพญานาคก็อยู่เดินต้นโพเฮานี่ล่ะเลี้ยลงน้ำไปตัวบักน้อยหนึ่งจักน้อยพันมันงูบันหลังจากพญานาคเลื่อยไปแล้วเป็นงูจงอาง ตัวบักใหญ่เออ แล้วก็มาบัดนี้มายกหัวขึ้นสิบัดนี้เราก็ฝ่าไหวจุดธูปไหวอยู่บัดนี้ก็มาพ่นพิษใส่เราว่าซั่นพ่นพิษใส่เราเป็นวงกลมว่าซั่นงูจงอางน่ะพ่นพิษใส่โตเราน่ะ
ครับ
เออแปลว่าฝันดีฝันบ่ดีติ
ฝันดีครับ
แม่นบ่
ครับ
ม่อนเพิ่นสิถูกรางวัลที่หนึ่งซะบ่
ฝันเห็นงูมี มีโชคก้อนใหญ่ครับมีโชคก้อนใหญ่ครับ
งูจงอางบ่ บู๊ยเพิ่นโทรมาถามว่าให้รวยบ่เลิกนะ
มีโชคก้อนใหญ่ครับ
ว่าฝันดีบ่เพิ่นมาถามว่าแปลให้แน่โอ
มีโช้คก้อนใหญ่ครับ
ยแปลบ่เป็นดิว่าซั่น
มีโชคก้อนใหญ่ครับ
ค่ะโอ้ยพอดีน้องตีมาพอดีเลยเพิ่นอยู่โคราชเพิ่นฝันน่ะ
ครับ
หั่นล่ะเพิ่นเอาเลขปู่เฮาไปเสี่ยงเนาะสิมีโชคใหญ่ติ
สิได้โชคอยู่ดอกครับ ครับ ครับ
บู๊ยคือว่ามันจะดีใจนำเพิ่นแท้ติ
คันพ่นใส่หัว
พ่นใส่โตเลยมาตัวเฮ็ดเป็นวงกลมสิมันพ่นพิษใส่โตเพิ่นน่ะ
พ่นใส่ตัวก็สิได้ส่ำนี้ ถ้าพ่นใส่นี่ก็สิได้หลาย พ่นใส่หัวขึ้นไปแฮ่งได้หลายกว่าเก่าครับ
บ่เออพ่นเพิ่นว่าพ่นเป็นวงกลมสิเลยซั่น
ครับ
ค่ะ
พ่น พ่น พ่นนี่ก็ได้ส่ำนี้พ่นนี่ก็ได้ส่ำนี้พ่นนี่ก็ได้ส่ำนี้
เออ โอ้แฮ่งพ่นใส่สูงแฮ่งได้รางวัลใหญ่ติบู๊ยคือว่ามันแต่เพิ่นดีใจแต่ติ
แฮ่งได้ครับ ครับ
สาธุ สาธุค่ะ
ค่ะ
ขอให้ได้อย่างที่น้องตี๋บอกนะคะ
อ่ะ
<chuckles>
อันนี้สรุปเสร็จแล้วหรือยัง
ค่ะส ค่ะสรุปแล้วค่ะ
โอ้สรุปแล้วทีนี้ก็รบกวนมื้อนี้ก็สิได้รบกวนตีเท่านี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ
สำหรับแนวทางนะคะ
เออสำหรับแนวทางมาแชร์ความฝันให้
ครับ
เอฟ ซี ได้รับรู้เนาะ
ครับ ก็อยากให้พี่น้องพี่น้อง
ได้ เพื่อ
ก็อยากให้พี่น้องเราถูกซุคนล่ะครับ
เออ ค่ะค่ะ
คนใกล้คนไกลก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณตีหลายๆเด้อเอาบัดนี้อวยพรให้ เอฟ ซี แน่
ขอให้ได้ งวดนี้ งวดหน้า งวดต่อไป และงวดทุกทุกงวดต่อไปอีกเด้อครับ
โอ
เอ้อสาธุ
เอาสาธุสาธ
ๆขอบุคุณค่
สาธุสาธุสาธุ
อ้าวขอบคุณค่ะ
ะ